รัฐชาลีจันทร์
คือในยุคเนี่ยตอบคำถามเนี่ยคนถามเยอะว่าทำไมยุคลุงตู่ไม่ยกเลิกนะครับ
ว่ามา
ยุคที่ยุคลุงตู่ไม่ยกเลิกเนี่ยเพราะว่า มันมี MOU เดิมบังคับอยู่ในยุคคสช.ใช่ไหม ที่กระทรวงการต่างประเทศน่ะคือรัฐบาลลุงตู่เข้ามาเขาก็ถามกระทรวงการต่างประเทศก่อนกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่ามี MOU ต่อแต่ต้องเจรจาดินแดนหลักการคือต้องเจรจาเขตแดนไปพร้อมกับ เรื่องผลประโยชน์ทางทะเลนะถ้าเขตแดนไม่จบแล้วคุณจะไปเจรจาผลประโยชน์ทางทะเลเนี่ยไม่ได้
อืม
อันนี้แตกต่างจากรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง นะพูดแต่เรื่องผลประโยชน์ทางทะเลทีนี้
อืม
ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขากลัวว่าถ้าเลิกแล้วรัฐบาล บางกลุ่มเนี่ยจะเจรจาผลประโยชน์อย่างเดียวโดยไม่สนเขตแดนทางทะเลเพราะตอนนั้นไม่แน่ใจว่าคสช.จะอยู่นานหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าเกิดรัฐบาลนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวรัฐบาลใหม่มาจากเลือกตั้งก็จะเอาแต่ผลประโยชน์ทางทะเลไม่สนเรื่องเขตแดน
อืม
นะ
อืม
มันก็เลยคาอยู่พอมาถึงยุคลุงตู่นะ เลือกตั้ง ก็ลองประสานกับทางกัมพูชานะกัมพูชาก็ไม่ยอมคุยตอนคสช.กัมพูชาไม่คุยด้วยที่จะยกเลิกกันเนี่ยนะ
อืม อืม
พอมายุคเลือกตั้งเนี่ยก็ส่งลุงป้อมไปคุยก็คิดว่าจะได้ปรากฏว่าเขมรเนี่ยเริ่มคุยเรื่องขอแบ่งน้ำมันกับก๊าซลุงป้อมไม่คุยกลับเลย
อ่า
เห็นไหม แล้วที่สำคัญคือความไม่ไว้วางใจไงสังคมนี่ไม่ไว้วางใจพวกคุณ
อ่า อ่า
ใช่ไหมว่ามันมีผลประโยชน์จะไปบอกแบบนพดลว่าไม่มีรัฐบาลไหนคิด ยกดินแดนให้ต่างชาติหรอกโดยหลักแล้วเนี่ยไม่มีแต่ถ้ามันมีผลประโยชน์20 ล้านล้านเนี่ยก็ไม่แน่
คืออีกไม่กี่ปีมันก็ตายนะ
เออ
และไอ้ที่มันมีอยู่ทุกวันนี้มันมหาศาลแล้วนะมันจะเอาไปทำไมอีกวะ20
อืม
ล้านล้านเนี่ย
อืม
อืม
เนี่ยมันก็เลยไม่คืบหน้าไปไหน
คุณ รัฐก็เลยถามว่าแล้วทำไมตอนสมัยประยุทธ์ไม่ทำคุณรัฐหันหลังกลับไปถามกระทรวงคุณรัฐนั่นแหละ
อ๋อ อืม
ไปถามข้าราชการในกระทรวงคุณรัฐ เออตอนสมัยลุงคนที่แล้วเขาเนี่ยเขาทำอะไรตรงไหนไว้ แล้วเขาไม่เจรจาด้วยเนี่ยเขาสะบัดหน้าหนี ลุงป้อมกล้าสะบัดหน้าหนีกัมพูชาเพราะอะไรเพราะกองทัพไทยนี่แหละ
อืม
เป็นคนเอาโควต้านักเรียนทหารให้ฮุนมาเน็ต มันน่าจะไม่ได้
อ่า
มันเรียนไม่ได้ กัมพูชาไม่ได้ กองทัพไทยนี่แหละเป็นคนเจรจาให้ฮุนมาเน็ต ลูกรักคนโปรดแล้วก็ลูกคนที่สองตามมาผู้ชายก็กองทัพไทยเหมือนกัน ดังนั้นเขมรเนี่ยจึงไม่กล้าหืออือเลยเขมรทุกวันนี้มันจ้องนะมาเลเซียหนึ่งเขมรหนึ่งมันจะจ้องว่าใครเป็นนายกใครเป็นผบ.ทบ.
อืม ถ้าเราอ่อนเนี่ยเขาก็จะแข็งขึ้นมาทันทีเลยนะเหมือนเมียนมาเหมือนกันเห็นไหม
ใช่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  ใช
วันนี้เรือ่ประมงลูกเรือประมง
สี่คนยังไม่ได้มาเลยคุณรัฐ
ยังไม่ได้เลยนะ เออ
คุณรัฐกลัวการประท้วงเหรอเขายังไม่ได้ประท้วงเลยนะคุณรัฐกลัวอะไรเหรอ